ได้เวลาย้อนอดีตกันแล้วนะคะ กับ Your Memory วันนี้ในความทรงจำค่ะ สิบห้า กรกฎาคมนะคะก็มีทั้งเรื่องน่ายินดีค่ะ รวมถึงอุบัติเหตุที่ทำให้นักร้องหนุ่มหวิดสิ้นชื่อค่ะ
วันนี้เมื่อ เก้า ปีก่อน นักร้องสาวสุดซ่าอาวริล ลาวีญวัยเพียง ยี่สิบสอง ปีในขณะนั้น สละโสดเป็นครั้งแรกกับเดริค วิบลีย์ นักร้องนำวง Sum สี่สิบเอ็ด หลังอยู่ก่อนแต่งกันมา สอง ปี โดยจัดพิธีแบบเป็นส่วนตัวที่คฤหาสน์หรูชายฝั่งแคลิฟอร์เนีย แต่อยู่กินกันเพียง สี่ ปีก็หย่ากัน ก่อนที่อาวริลจะแต่งงานรอบ สอง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ และวันนี้เมื่อ สอง ปีก่อน นักร้องหนุ่มปังปอนจิรภัทร สมาชิกวงแวม ก็หวิดสิ้นชื่อ เพราะไม่สวมหมวกกันน็อก ในอุบัติเหตุถูกรถตู้เฉี่ยวชนขณะขี่มอเตอร์ไซค์จนถูกลากไปกับถนน สอง เมตร ทำให้เกิดบาดแผลฉกรรจ์หลายแห่ง ทั้งขาขวาและบริเวณใบหน้า จมูกและปากเป็นแผลฉีกขาด และกระดูกข้อเท้าขวาร้าว ต้องผ่าตัดด่วน เพื่อใช้เหล็กดามไว้ ส่วนบาดแผลบริเวณใบหน้าก็ไม่เสียโฉมค่ะ